นี่คืออะโวคาโดเพาะเมล็ดนะครับ ที่จังหวัดสิงห์บุรีบ้านผมเองนะครับ ตอนนี้กำลัง แทงช่อดอกเต็มต้น ช่อดกมากเลยนะครับ ไม้อายุ แปด ปีนะครับ ไม้เมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์จาก อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ สมัย เป็นครูอัตราจ้างนะครับ เอากลับมากินที่บ้านแล้วก็โยนเมล็ดทิ้งไว้นะฮะ ปัจจุบันก็ต้นใหญ่พอสมควรนะฮะ ดอกท่วมต้นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปีที่แล้ว ได้ลูกอยู่ประมาณ ห้าหก ลูกนะฮะ ปีนี้คิดว่าน่าจะ ได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่า ช่วงนั้นเป็น ช่อปีแรกนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์ ปีนี้ก็ดกมากเลยนะครับ ช่อดอกถึงยอดเลยนะฮะ ก็เป็นไม้เมล็ดนะฮะ ไม่ได้ทาบกิ่งนะครับ ลำต้นก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ ดอกรอบต้นเลยครับ